Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะแล้วเราก็อยู่กันในเกม douluo dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันเปิดเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วก็มันเป็นวันที่ 21 เวลา 10 นาฬิกามันก็จะเปิดเซิร์ฟแต่สำหรับใครที่มองหาเซิร์ฟเล่นว่าไม่รู้ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนผมขอแนะนำเข้าลิงก์ Discord ใต้คลิปนะครับผมเป็นลิงก์ Discord ผมเองทุกคนก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ว่าทุกคนจะเข้าเซิร์ฟไหนก็นัดกันได้ซึ่งผมจะบอกนะว่าผมจะเข้าเซิร์ฟไหนถ้าเกิดว่าอยากเล่นตามผมก็เข้า Discord ผมนะโดยวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการจัดทีมตัวละครแนวต่างๆนะครับผมก็จะเป็นตัว R แล้วก็ SR ส่วนตัว SR ไม่มีนะครับผมเนื่องจากผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทำการเล่นตัว R ตัว SR ไปก่อนศึกษาระบบสัก1อาทิตย์2อาทิตย์ทุกคนค่อยทำการไปสุ่มหาตัว SR ดังนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้สุ่มนะในช่วงเริ่มต้นให้ทุกคนศึกษาระบบก่อนเพราะว่าตัว R SR เนี่ยมันสามารถเล่นได้และตัวที่ผมหยิบมาก็เป็นตัว meta ทั้งนั้นเลยระดับ R แล้วก็ SR นะสามารถเล่นได้ยาวๆแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก PowerPay มีเกมมากมายให้คุณเลือกร้านเปิดตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนแน่นอนว่าถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าใครเติมที่ร้าน PowerPay แนะนำให้เลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เลือกเป็น BLACKLiST S1 จะขอขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนับสนุนผมก็ขอฝากร้าน PowerPay ไว้ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกมนะทีนี้เราก็ไปดูทีมกันเลยดีกว่าว่าทีมไหนเล่นได้บ้างก็กดไปที่ทีมนะโดยทีมเนี่ยก็จะมี6ตัวละครที่คุณจะปั้นขึ้นมาซึ่งผมจัดทีมไว้ใน8ตัวละครแต่ผมไม่ใส่อีก2ตัวละครนะดังนั้นไม่ต้องงงเนื่องจากผมไม่ได้ผูกพลังวิญญาณอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยผมต้องขอโทษด้วยก็เอามาจัดเป็น8ทีมไม่เป็นไรหรอกก็จะมีอยู่6ตัวละครทีนี้นะครับผมโดยทีมแรกที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นทีมนี้โดยจะมีสายควบคุม1สาย support 3แล้วก็สายโจมตีเดี่ยว1แล้วก็สายโจมตีหมู่1ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะมีเซียงเซียงถังซานอันนี้ถังซาน เป็นร่าง SR อยู่นะครับผมเนื่องจากผมยังไม่ถึง SSR นะเลเวลยังไม่ถึง60แล้วก็จะมีนิ่งฝึงจื้อนิ่งฝึงจื้อเนี่ยผมขอแนะนำเป็นอย่างมากเลยนะทุกคนสามารถเติมแพ็คราคาประมาณ30 บาท40 บาทได้ทีนี้คุณจะได้นิ่งฝึงจื้อระดับ SR 5 ดาวมาเลยโอ้โหแบบ5ดาวนี้มันเยอะมากเลยนะทุกคนก็ไปสามารถเติมกันได้นะเติมแค่30 บาทถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟรีก็ไม่เป็นไรนะแค่เติมแค่30 บาทเพื่อเอานิ่งฝึงจื้อมาเล่นนิ่งฝึงจื้อเนี่ยโกงมากๆเลยนะเป็นตัว meta ของ SR ได้เลยต่อไปปู่นกขาวเฒ่านะครับผมเป็นสายโจมตีเดียวซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะแทนนะครับผมก็ผมแนะนำอยู่ไม่กี่ตัวละครหรอกที่จะเอามาแทนเดี๋ยวผมเปิดแป๊บตัวละครที่จะเอามาแทนก็เป็นอาจารย์อาจารย์เนี่ยผมไม่ขอแนะนำนะขอแนะนำเป็นตัวนี้ยางอูตีดีกว่าเนี่ยตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้อันนี้ผมก็แนะนำนะสายโจมตีเดียวส่วนตัวนี้ผมไม่แนะนำเอาเป็นว่ามีแค่2ตัวละครที่ผมแนะนำนั่นคือหยางอุตีแล้วก็ไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับผมจำชื่อไม่ได้ก็เป็น2ตัวนี้สามารถเอามาแทน ปู่นกขาวเฒ่าเราได้ ซึ่งจริงๆ ปู่นกขาวเฒ่าเนี่ยก็ดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนนะ ก็จะเป็นสายโจมตีหมู่ โดยสายโจมตีหมู่ผมก็มีตัวละครแนะนำเปลี่ยนให้ไม่กี่ตัวละคร ก็จะมี 3 ตัวละครนะครับผม 1 อาจารย์ใหญ่ 2 อาจารย์เจ้าอูจี 3 แล้วก็ไอตัวนี้นะครับผมชื่อจำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรนี่แหละก็จะเป็นสายโจมตีหมู่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะทั้ง 3 ตัวนี้ แล้วก็ส่วนตัวอื่นล่ะ ผมไม่ขอแนะนำนะ แนะนำเพียงแค่ถังซาน ซึ่งถังซานเนี่ยมีตัวมาแทนได้นั่นคือ นี่ตัวละครตัวนี้ SR นกน้ำแข็งสามารถเอามาเปลี่ยนแทนที่ถังซานได้ แต่สำหรับใครที่จะเล่นถังซานก็ไม่เป็นไรก็เล่นถังซานไป แต่สำหรับใครที่อยากเอาตัวละครน่ารักน่ารักตัวผู้หญิงเข้ามาเนี่ย ผมขอแนะนำเป็นตัว SR ตัวนี้เลยนะครับผมโหดเหมือนกันโหดกว่าถังซานอีกนะครับผมโหดพอๆกันนั่นแหละ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทีมอื่นกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ทีม SR ต่อไปจะเป็น 2 ควบคุม แล้วก็2 support แล้วก็ 1 โจมตีเดี่ยว แล้วก็2 1โจมตีหมู่นะ ก็จะเป็นทีมนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นทีมที่ 2 เดี๋ยวผมกดให้ดู ทีนี้ทีมที่2เนี่ยรูปแบบจะคล้ายๆเดิมเลย แต่ว่า mechanic การเล่นเนี่ยมันจะแตกต่าง เนื่องจากทีมนี้เนี่ยจะเป็นสายถึกมากกว่านะ สายถึกสายท้ายเกม เพราะว่ามีถึง 2 ควบคุม แล้วก็ตัว support 1แล้วก็เป็นสาย support tank 1นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โดยสายโจมตีที่ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนอยู่แค่ 2 ตัวนั่นคือสายโจมตีหมู่นะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวไหนก็ได้ แล้วก็นกขาวเฒ่าผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนเท่าไหร่แต่ถ้า damage มันน้อยเกินไป ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นตัวละครหยางอุตีได้เพื่อไปเพิ่มเพื่อไปทำ damage นะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับทีมนี้ก็ไม่มีอะไรมากไม่แนะนำให้เปลี่ยนตัวละครก็สำหรับทีมนี้ไม่มีอะไรมากนะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนตัวละครในที่ผมจัดไว้ให้ ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นแค่นกขาวเฒ่า แล้วก็ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นรองผอเจ้าอูจีได้สามารถเปลี่ยนได้นะในส่วนของตรงนี้ แต่ส่วนอื่นๆนะครับผมถังซานนะครับผมนกน้ำแข็งแล้วก็ support tank ตัวนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสายต่อไปกันเลยดีกว่า สายต่อไป 1 ควบคุม 2 support แล้วก็ 1 โจมตีเดี่ยว แล้วก็ 2 โจมตีหมู่ ทีนี้เรามาดูกันว่าสายนี้จะเป็นยังไง สายนี้จะเป็นการสายที่ทำความเร็วทีมนะครับผมแล้วก็ buff คริแล้วก็โจมตีแรง ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมเนื่องจากเซียงเนี่ยมันมี buff ความเร็วอยู่แล้ว ทุกคนสามารถเปลี่ยนเอาเป็นหยางอุตีมาก็ได้ หรือว่าใครสุ่มได้ SSR ตอนต้นเนี่ยเป็นสายโจมตีเดี่ยวก็สามารถเอามาแทนได้หมดเลยนะ ทีมนี้เนี่ยจะเป็นทีมที่เน้นทำ damage sup damage ทำ damage ทีนี้นะครับผมตัวนี้ผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะ ตัวนี้เอาไว้ buff คริส่วนตัวต่อไปนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้ทุกคนอยากเปลี่ยนเป็นตัวไหนก็สามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันไม่ค่อยมีตัวละคร SR ตัวไหนน่าเปลี่ยนนะ ผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นรุ่นพี่ฉินหมิงก็แล้วกันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีเซียงเซียง ถังซาน นิ่งฝึงจื้อ นกขาวเฒ่า แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ แล้วก็รุ่นพี่ชินหมิงนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับสายที่ 2 ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสายที่ 3 ดีกว่า เฮ้ยไม่สิ เราไปดูสายที่4เออสายที่ 3 เราดูไปแล้ว เรามาดูสายที่4เฮ้ยสายที่ 4 ผมลืมดูว่ามันมีกี่ตัว ทีนี้ทีมที่ 4 ก็จะเป็น 1 ควบคุม 2 support แล้วก็ 2 โจมตีเดี่ยว แล้วก็ 1 โจมตีหมู่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนสามารถเอาไปเล่นได้ โดย tier นี้เนี่ยที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วมันคือ tier B ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่แต่อยากเล่นก็สามารถเอามาเล่นได้นะทีมก็จะเป็นประมาณนี้เลย โดยสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนตัวไหนมั่งนะ ผมแนะนำที่เปลี่ยนนะก็เปลี่ยนเป็นไอ หยางอุตีเอาเข้ามาก็ได้นะครับผมเพื่อเพิ่ม damage ทีมให้มันได้มากกว่านี้ ตัวละคร R ตัวนี้มันโหดอยู่แล้ว ผมไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนเท่าไหร่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะมีถังซาน นิ่งฝึงจื้อ นกขาวเท่า แล้วก็รุ่นพี่ฉินหมิง แล้วก็ตัวละครนี้จำชื่อไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็จำชื่อไม่ได้ 2 ตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนสามารถเอาไปเล่นได้ โดยทีนี้ผมอยากจะบอกว่าตัวละคร R แล้วก็ SR ตัว meta เนี่ยที่ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเอาเข้าทีมได้เนี่ยมันจะเป็นตัวไหนบ้างหนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นนกน้ำแข็งนะตัวแรก meta เลย 2 จะเป็นตัวละครเซียงๆซึ่งสามารถเอาเข้าทีมได้นะ เป็นตัวละคร meta 3 ก็จะเป็นท่านปู่ไทฐาน แล้วก็ 4 ก็จะเป็น แรดเท่านะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ meta อ๋อแล้วก็ 2 ตัวนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะระดับ R ซึ่งสามารถเอามาเล่นได้มันเป็นตัวละคร
大自然的气息真不错。
meta เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นระดับ
你的速度
R อีกตัวหนึ่งเป็นสายโจมตีเดี่ยวที่เป็น
真不行。
meta นะครับผมใน 5 ตัวละครนี้ทุกคนสามารถเอามาเล่นได้นะครับผมเนื่องจากมันเป็นตัวละคร meta ทั้งหมดเลย นอกนั้นคุณอยากจะเปลี่ยนตัวไหนเนี่ยคุณก็สามารถเปลี่ยนได้ โดยถังซานเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นนกน้ำแข็งได้อย่างที่ผมบอกเพราะว่านกน้ำแข็งเนี่ยมีทั้งควบคุมแถมยังสามารถให้โล่เพื่อนได้ ปกติแล้วตัวละครอื่นๆ นอกจากสาย support แล้วเนี่ยจะไม่มีตัวละครไหนให้โล่ได้ ยกเว้นนกน้ำแข็งนะครับผมที่สามารถให้โล่ได้แหมโคตรโกงเลยเป็นไงล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าคุณอยากเล่นสายไหนบ้างอ่ะดูภาพแล้วก็แคปเอาไปเล่นตามเลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมขอแนะนำร้านเติมเกม PowerPay ถ้าเกิดว่าใครใช้บริการ PowerPay ผมขอแนะนำเวลาเติมเกมเนี่ยเลือกเป็นสนับสนุนช่อง BLACKLIST S1 กันด้วยนะครับผมจะเป็นขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โดยทีมที่ผมจัดให้นี้ทุกคนก็สามารถเอาไปเล่นได้ยาวๆเลยนะ จนกว่าทุกคนจะเรียนรู้ระบบต่างๆรู้พอรู้แล้วนะครับผมคุณอยากสุ่ม SR อยากสุ่มตู้ไหน คุณก็สุ่มไปเหอะนะครับผมบอกแล้วว่ามัน ID เราแล้วก็มันอยู่ที่ความพอใจของเราด้วย ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเชื่อคนอื่นมากนะครับผมก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง ยัง still you're on my way fuck you bitch มาทีฟอมึงไปสักทีไอ้สัสมึงว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวกมึง